สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวีนัสทาโรต์หกแปดเก้า คลิปนี้เราจะมาดูกันว่า ตัวคุณกับตัวเขาในอนาคต อยากจะบอกอะไร ตัวเขาในอนาคต ราชินีถือถ้วย สิบไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า หกเหรียญ ราชาถือถ้วย เพราะความรักที่เขารู้สึกกับคุณมันมีมาก จนทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆที่ผ่านเข้ามา เขาก็สามารถที่จะเอาชนะและผ่านมันไปได้ เขารู้สึกอยู่เสมอว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน และเหมาะสมกันที่สุด คุณเป็นคนที่อยู่ภายในใจ คนที่ใช่ที่สุด คนที่เขาต้องการจะไปต่อ หรือใช้ชีวิตอยู่ด้วย เขาตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น และเขาก็จะไม่ทำให้คุณเสียใจหรือน้อยใจอีก เขาอยากจะบอกคุณว่า เขารัก และรู้สึกกับคุณมากมายเหลือเกิน ต่อให้เขามั่นใจในตัวเองมากแค่ไหน คุณก็เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมากที่สุด และเป็นคนเดียวที่ทำให้เขาหวั่นไหวได้มากถึงเพียงนี้ แล้วตัวคุณในอนาคต อยากบอกอะไร ราชินีแห่งดาบ The Magician เด็กถือเหรียญ The Lovers สิบเหรียญ เพราะคุณรู้คุณค่าในตัวเอง คุณมีความมั่นใจ ฉลาด และสามารถที่จะควบคุมได้ทุกอย่าง คุณควบคุมตัวเองและสถานการณ์รอบๆข้างได้ คุณมั่นใจเด็ดขาดและชัดเจน แต่คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขา ถ้าเขายอมคุณ และเข้ามาง้อ คุณก็พร้อมที่จะให้อภัย แต่ก็พร้อมที่จะตัด ถ้าเข้ามาแบบไม่ชัดเจน คุณเป็นตัวของตัวเอง แต่เพราะความรักของคุณกับเขาที่รู้สึกต่อกันมันมีมาก และไม่อาจมีใครแทนที่ได้ ต่อให้คุณกับเขาห่างไกล มีอุปสรรค หรือจะนานแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่อาจลืมกัน คุณเชื่อมต่อทางความรู้สึกถึงกัน และคิดถึงกัน หัวใจของคุณเรียกร้องหากันเสมอ มีข้อความจากเขาถึงคุณ I bury myself in work to forget you. I look for you everywhere. I wish I had treated you better. เขาพยายามที่จะไปโฟกัสที่งาน งาน และก็งาน เพื่อให้ลืมคุณ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เขาก็ยังอดที่จะมองหาคุณในทุกๆที่ไม่ได้ เขาหวังว่าที่ผ่านมา เขาน่าจะดูแล หรือปฏิบัติต่อคุณให้ดีกว่านี้